สวัสดีค่ะ อี พี ที่ห้านะคะ แบ่งปันการถักเสื้อลายหอมนวลนะคะ อี พี ที่ห้าอยู่ในแถวที่ห้าก็กำลังจะจบแถวพอดีเนาะ ถักมาถึงจุดเริ่มต้น แล้วก็ ซีเข้า เข้าโซ่ที่สอง ซีเข้าโซ่ที่สองนะ หนึ่ง สอง ซีดึงผ่าน อันนี้บัวขออนุญาตเปลี่ยนเข็มนะคะ มันไม่ถนัดมือ ไอตัวที่ถักพาถักมาก่อน ตัวนี้ ไม่ถนัดมือ แล้วก็ซีเข้าไปในตรงนี้นะ สอดเข็มเข้าไป แล้วก็ล็อกในช่องโซ่หนึ่งของมัน แล้วก็ขึ้นโซ่หก สอง สี่ ห้า หก พันหัวเข็มสองครั้ง ลงไปในจุด อ่า จุดเดิม ปลดสองเส้น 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 ก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือจุดเริ่มต้น อย่าลืมใส่ marker ไว้นะ จะได้รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็โซ่สามค่ะ โซ่สาม X ลงในห่วงโซ่เจ็ด โซ่เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พันหัวเข็มสองครั้ง เว้นหลักที่หนึ่งนะคะ เราไม่ถักหลักที่หนึ่ง เราจะมาถักหลักที่สอง หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้งเหมือนกัน หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า เว้นหลักหลักหลักที่หนึ่งกับหลักที่เจ็ดนะคะ เพราะว่ามันมีเจ็ดหลัก เราจะถักเอาแค่ห้าหลัก แบบนี้ แล้วก็รวบ ล็อกโดยโซ่หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ็ด ลงในห่วงโซ่เจ็ด โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็มาถักลง ตรงนี้ วี ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ วี ลงในหลักเดิม ลงในจุดเดิมแบบนี้ แล้วก็โซ่สาม สาม จุดนี้จะลงสองหลักรวบนะคะ สองหลักรวบแบบนี้ โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ลงไปอีกในจุดเดิมในช่องเดิม สองหลักรวบพร้อมกัน หลักที่หนึ่งขึ้นมาค้างไว้ก่อน แล้วก็หลักที่สองขึ้นมา แล้วก็ค่อยรวบให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว วี หนึ่งหลักนะคะ มันจะสลับกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ลงไปอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็โซ่สาม ทีนี้ก็จะเป็นสองครั้ง สองหลักรวบพร้อมกัน วี ที่สี่เนาะ วี ที่สี่จะเป็นสองหลักรวบพร้อมกัน เพราะมันมีห้าตัว เหมือนเดิมค่ะ สองหลักรวบพร้อมกัน โซ่สาม สุดท้ายนะ หนึ่ง สอง แล้วก็มาลง ปลด หนึ่ง โซ่หนึ่ง ลงไปอีก โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็ขึ้นโซ่เจ็ด เดี๋ยวนะให้ดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มันขยายให้เป็นสองลายให้มันแตกออกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้า ห้าชุด หนึ่งในห้าชุดก็คือสลับกัน อันนี้สอง อันนี้ก็ อันนี้หนึ่งหลัก อันนี้สองหลักรวบพร้อมกัน นี่ก็หนึ่งหลัก อันนี้ก็สองหลักรวบพร้อมกัน แล้วก็หนึ่งหลักเป็นตัว วี เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อลายที่สอง โซ่เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พันหัวเข็มสองครั้ง เว้นหลักที่หนึ่ง มาถักเอาหลักที่สอง ห้าหลักรวบพร้อมกันนะคะ ค้างไว้ หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หนึ่งกับหลักที่เจ็ดปล่อย ก็รวบพร้อมกัน ดึงให้แน่นๆ โซ่เจ็ดหนึ่งสอง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด เอ็กลงไปในโซ่เจ็ด ก็โซ่สามเพื่อจะไป ถักจุดนี้ ห้า วาย ห้า วี โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้ง โซ่สาม ตัวที่สองนะคะ ตัว วี ที่สอง เราจะ สองหลักรวบพร้อมกัน ตัว วี ที่หนึ่งก็ถัก หนึ่ง ถักหนึ่งหลัก ตัว วี ที่สองก็ถัก คอหนึ่งคอสอง พันหัวเข็มสองครั้งสองหลักรวบพร้อมกันนะคะ อันที่ พูดถึงเข็มก็อันที่ จับถนัดมือก็ชอบหลุด อันที่ไม่ถนัดก็ไม่หลุด ไม่มีอะไรพอดี โซ่หนึ่งนะคะ เริ่มบนแล้วเริ่มบนแล้ว โอเค แบบนี้ แล้วก็โซ่สามค่ะ ถ้าดูไม่ทันให้ย้อนกลับไปดูได้นะคะ อันนี้สองหลัก ตัวที่สี่ นะ วี ที่สี่ ขั้นด้วยโซ่สามนะ มันก็เหมือนเหมือนกันกับช่วงลายแรกที่เราถักขึ้นมานั่นแหละ ลายเดียวกัน เพียงแต่ว่าในช่วงตรงนี้ เราใส่ ตัว วาย ห้าตัวเพื่อขยาย งานให้มันออกกว้างออกนะคะ โซ่สาม จบลาย แล้วก็โซ่เจ็ดเพื่อจะไปถักลายที่สามนะคะ ถักไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกันนะคะ แถวที่หกก็ถักมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่ที่สี่ สี่ ดึงผ่าน สี่ดึงผ่านแล้วก็ เลื่อน ห่วงเข้ามาห่วงโซ่เข้ามาขึ้นโซ่สี่หนึ่งสองสาม สี่ พันหัวเข็มสองครั้งแล้วก็ ถักเพิ่มขึ้นมาอีกสามหลักนะคะทั้งหมดรวมเป็นสี่หลักแล้วก็ค้างไว้ก่อนรอปลดพร้อมกันนะ หลักที่สี่ แล้วก็รวบพร้อมกัน ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง หนึ่งสองสาม แล้วก็มาเอ็กลงในโซ่ที่เจ็ด ขึ้นโซ่หกหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก พันหัวเข็มอันนี้ทำเป็นฐานนะคะแล้วก็กลับลงมาสี่พันควัก อ่าโซ่ที่สองนะคะ ดึงขึ้นมานิดนึง มันเป็นห่วงโซ่สอง แล้วก็มาเอ็กลงโซ่เจ็ดข้างๆฝั่งนี้ด้านนี้ โซ่สาม โซ่สามแล้วพันหัวเข็มสองครั้งตรงนี้ก็ลงสี่หลักรวบพร้อมกันนะคะ อ่าหลักที่หนึ่งค้างไว้ก่อน หลักที่สองเหมือนเริ่มต้นเลยค่ะ หลักที่สาม หลักที่สี่ รวบพร้อมกัน ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็โซ่สาม โซ่สามแล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งลงในช่องนี้หกหลักขั้นด้วยโซ่ห้า หนึ่งสองสาม พันหัวเข็มปลดสามปลดสาม ปลดสองเส้นจำนวนสามครั้ง สามหลัก แล้วก็โซ่ห้า โซ่ห้าพันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม จุดนี้สี่หลัก รวบพร้อมกัน สอง หลักที่สาม หลักที่สี่หรือว่า ครั้งที่สี่แล้วก็ปลด ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง หนึ่งสองสาม จุดนี้อีก จุดนี้ก็เหมือนจุดนี้นะคะ จุดนี้ หกหลัก หนึ่ง สอง สาม โซ่ห้า ได้สามหลักแล้วก็โซ่ห้า พันหัวเข็ม สองครั้งแล้วก็มาถักคือเพิ่มขึ้นมาอีกสามหลัก ทั้งหมดก็จะเป็น หกหลักลงในช่องเดียวกันนะคะ โซ่สาม มาลงสี่หลักในช่องนี้ รวบพร้อมกัน ได้สามหลัก หลักที่สี่ ล็อก ทีนี้ก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ถักแบบนี้วนไปจนจบแถวนะ แล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกัน ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกันหมดทั้งหมด